หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดของเกมอย่าง Monster Hunter ก็คือการสร้างตัวละครให้ดูดีนั่นเองนะครับ แต่ว่าดูดีอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่พอนะครับ เราก็ต้องทำให้ตัวละครของเราเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับหลายๆคนนะครับอาจจะไม่เข้าใจวิธีสร้างตัวละครให้เก่งเหมือนที่เราต้องการนะครับผม ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเสนอ build ของ Charge Blade นะครับที่คุณอาจจะสนใจนะครับ โดยจะมี build ทั้ง build เนื้อเรื่องจนไปถึง build End Game นะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับผม สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเรนนะครับ และในคลิปวันนี้เราจะมาพูดถึง Charge Blade นะครับ แล้วก็ build ที่เรียกว่าค่อนข้างเก่งสำหรับอาวุธ Charge Blade นั่นเองนะครับ โดยคลิปวันนี้ก็จะอ้างอิงจาก Monster Hunter Meta นะครับ แล้วก็ Monster Hunter Gathering Hall นะครับเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์เข้าไปอ่านได้นะครับ เพิ่มเติมผมจะทิ้งไว้ใน description นะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราเข้าไปดูคลิปกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะพูดก่อนนะครับว่า build ทุก build เนี่ยไม่ได้เป็น build ที่เรียกว่าเก่งที่สุดจนเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะครับ ทุก build เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนนะฮะและก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับผมคนบางคนอาจจะชอบเล่นสถานะมากกว่า damage เนี่ยหรือคนบางคนอาจจะโฟกัสในการ speedrun มากกว่าเนี่ยแต่ละ build เนี่ยจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับทุกทางนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเอานะครับว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเสนอ build ที่เรียกว่าสามารถใช้ได้ทั่วๆไปนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็น speedrun หรือไม่จำเป็นต้องเป็น pro player นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ อีกอย่างนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือในภาค Wilds เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือปัญหา ที่ว่าเกราะหลายๆเกราะแล้วก็ buff หลายๆ buff ในภาค Wilds เนี่ยจะได้แค่หลังเราทำเงื่อนไขเท่านั้น อย่างเช่น buff อย่างเช่น Counter Strike อย่างเช่น Ambush นะครับซึ่งเป็น buff ที่เราจะสามารถได้จากการโดนกระทืบหรือเราไปโจมตีหลังศัตรูนะครับ buff พวกนี้จะเป็น buff ที่พวก Speed Runner ใช้นะครับเพราะว่ามันเป็น buff ที่ให้พลังค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้เสมอไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ใส่บิวพวกนั้นมาในคลิปนี้มากเกินไปนะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจ build speedrun เนี่ยผมแนะนำให้ไปดูคลิป speedrun แล้วก็ก๊อป build ของเขามากันได้เลยนะครับ อีกอย่างนะครับไม่เหมือน build ธนูของผมนะครับอาวุธ Charge Blade เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องมี เกราะอะไรพิเศษเพื่อทำให้มันเล่นได้สบายมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นมาผมจะแนะนำเป็นอาวุธเอาละกันนะครับ แล้วก็เกราะบางประเภทนะครับก่อนอื่นนะครับผมจะแนะนำเป็นอาวุธของลาลาบรีนาเลยครับหรือว่า บารีนาโบเคลร์นะครับซึ่งเป็นอาวุธที่มีสถานะลาลาสินนะครับหรือว่าสถานะช็อตนั่นเองนะครับอาวุธนี้เนี่ยจะสามารถแบกคุณผ่านจาก low rank ไปถึง high rank ได้เลยนะครับถ้าหากว่าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้สำหรับผู้เล่นที่ยังเล่นเนื้อเรื่องอยู่และอยากใช้ Charge Blade เนี่ย ผมแนะนำให้craft อาวุธลาลาบรีนามาได้เลยครับ จริงๆเนี่ยในเนื้อเรื่องอะผมจะแนะนำให้ใช้เกราะโฮปด้วยนะครับ เพราะว่าเกราะโฮปเนี่ยจริงๆแล้วมันเก่งมากเลยนะครับ เพราะว่ามันมี Divine Protection นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็น skill ที่แบบโคตรโกงเลยครับ เพราะมันลด damage เราแบบมหาศาลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังเล่นเนื้อเรื่องอยู่ผมแนะนำให้ใส่เกราะโฮปต่อไปก่อนนะครับ อีกอาวุธหนึ่งที่ผมแนะนำเหมือนกันนะครับก็คืออาวุธของเนอร์ซิล่านะครับหรือว่าแมงมุมนะครับ เป็นอาวุธที่ชื่อว่า Arachno Scale นะครับ ซึ่งเป็นอาวุธที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันมี skill ที่ชื่อว่า Offensive Guard 1ครับ และก็ทำให้ศัตรูหลับได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าใครไม่อยากฟาร์มหรือ craft ไม่ได้เนี่ย ผมก็แนะนำให้ใช้ของลาลาบรีนาต่อไปได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ พอเรามาเข้าเนื้อเรื่อง Chapter 3 นะครับ เราก็จะเริ่มมีทางเลือกในการอัปเกรดหรือ craft เกราะมาได้แล้วนะครับผม ซึ่งเกราะที่ผมจะแนะนำก็คือ 4 ชิ้นของ G Ebony นะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นหมวก ถุงมือ กางเกง แล้วก็รองเท้านะครับ แล้วเสื้อของเราจะใช้เป็นเสื้อของ r a d a r นั่นเองนะครับ เซตนี้เนี่ยจะมี Burst เป็นขั้น 3 นะครับ แต่ว่ามากไปกว่านั้นเนี่ยเราจะมีชุดเซต ของ Ebony Odogaron นะครับ ซึ่งทำให้เราได้รับ damage เพิ่มขึ้น 25 เลยครับ ตามข้อมูลนะครับ พอเราใกล้ถึงจบเนื้อเรื่องเนี่ย ผมจะแนะนำให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นอาวุธของ Guardian Rathalos นะครับ ซึ่งจะมี Master Touch นะครับทำให้เราสามารถอยู่ความแหลมคมสูงๆได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเหลามากนะครับ ต่อมานะครับผมเมื่อเราเริ่มถึง High Rank เนี่ย หรือว่า HR 10 เนี่ย ผมจะแนะนำให้ทุกคนเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อของ Guardian Arkfeld นะครับผม เสื้อ Low Rank นะครับผมไม่จำเป็นต้องทำ High Rank ก่อนตอนนี้ เพื่อให้เราได้สกิลที่ชื่อว่า Flayer นั่นเองนะครับอาวุธที่เราจะใช้คู่ไปเนี่ยก็คือ Dia Lutimis นะครับหรือว่าเป็น Charge Blade ของ Rathian นั่นเองนะครับ ซึ่งในอาวุธนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งสำคัญก็คือเราจะมี damage เยอะ และเราก็จะมีความแหลมคมมากขึ้น และเราก็จะมี cri เหมือนกันนะครับ หากว่าใครมี gem ที่เพิ่มความแหลมคมอย่างเช่น Razor Sharp นะครับ หรือ Handicraft นะครับ หรือไม่ก็เป็น buff gem อย่างเช่น Offensive Guard เนี่ยผมคงก็แนะนำให้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อคุณถึง HR rank 20 นะครับ คุณก็จะสามารถฟาร์ม Guardian Rathalos ใน High Rank ได้นะครับโดยเซตที่ผมจะเสนอเนี่ย จะเป็นเซตที่จะใช้ Guardian Rathalos 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็กางเกง Conga Grease ครับ แล้วก็จะใส่ charm เป็น Exploiter Charm 1 นะครับ เพื่อให้เราได้ Weakness Exploit ขั้น 5 นะครับผม และขณะเดียวกันเราก็จะได้ Set Effect ของ Guardian Rathalos เป็นขั้น 4 นะครับ อาวุธที่เราจะใช้คู่กับเซตนี้นะครับ ก็คือดาบของ Guardian Rathalos นะครับ ซึ่งเมื่อเราอัปเกรดเป็นขั้นต่อไปเนี่ย เราจะได้ Sharpness เป็นสีฟ้านะครับ แต่ว่าเราก็ยังคงเก็บสกิลอย่างเช่น Master Touch ไว้ได้นะครับ เมื่อคุณถึง rank HR 35 คุณก็ถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเริ่มสามารถล่ากอมาการ่าได้แล้วนั่นเองนะครับ ว่าชุดเกราะพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดเกราะที่เรียกว่า end game ไม่พอสมควรแล้วนะครับผมเหตุผลที่ทำไมชุดเกราะเนี่ยมันถึงชุดที่ดีที่สุดเลยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราสามารถได้ cri เป็นจำนวนมากนะครับเมื่อเราใช้คู่กับสกิลอย่างเช่น Anti Virus 3 นะครับซึ่งทำให้เราได้ cri อย่างน้อยคือ 25%เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเปลี่ยนก่อนก็คือเสื้อนะครับจากนั้นก็กางเกงนะครับ แล้วก็รองเท้านะครับผม โดยสกิลที่เราจะมีนะครับก็คือ Weakness Exploit 3 นะครับ Antivirus นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมี buff effect ของชุดกอมากาล่า2ชิ้นนะครับ ซึ่งก็คือกอมากาล่าทีเรนีนะครับ ซึ่งทำให้เราติดไวรัสได้ถึงแม้ว่าเราไม่สู้กับ Monster ติดไวรัสครับ เซตนี้จะต่างกับเซตอื่นก็คือเราสามารถเลือกอาวุธที่เราอยากใช้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะได้แบบไหนนะครับ โดยเซตนี้เนี่ยผมจะให้แนะนำ3อาวุธแล้วกันนะครับ อาวุธที่1ครับก็คือ Dia Lutimia นะครับหรือว่าเป็นอาวุธของเรเทียนที่อัปเกรดเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คืออาวุธของลาลาบีน่าอัปเกรดเป็นขั้นสุดท้ายเป็นกันครับลาลายู
Unifor. Unifor.
อาวุธลาลาบิน่าอัปเกรดขั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คืออาวุธของนาเซล่านะครับหรืออาวุธแมงมุมแต่อัปเกรดไปขั้นสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ทั้ง 3 อันเนี่ยก็คือดีพอๆกันเลยนะครับ มีหลอดสีขาวเยอะ แล้วก็ตีค่อนข้างแรงแล้วก็มีขีดนะครับ แต่ว่า Arachnocyte นะครับหรือของแมงมุมเนี่ยจะดีกว่านิดนึงถ้าหากว่าเราสามารถใช้ Offensive Guard บ่อยๆนะครับแปลว่าถ้าเราบล็อกบ่อยๆเนี่ยอาวุธนี้ก็จะดีกว่านั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วก็มาถึง HR 40 กันแล้วนะครับผม ซึ่ง HR 40 เนี่ยคุณจะเริ่มล่ามอนสเตอร์ระดับ Apex ได้แล้วนะครับทำให้คุณได้อาวุธและก็อุปกรณ์ที่ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับเซตนี้เนี่ยจะพาให้คุณสามารถฟาร์ม Monster ระดับสุดท้ายได้มาก เซตนี้เนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนถุงมือจากถุงมือ Rathalos นะครับให้เป็นถุงมือ Guardian Arc Vel Beta นะครับผมและเราก็จะอัปเกรด charm ของเราให้เป็นขั้น 2 ด้วยนะครับผมโดยเซตนี้เนี่ยจะมี Weakness Exploit เป็นขั้น 5 เลยนะครับ แต่ก็ยังคง Anti Virus ไว้ขั้น 3 เหมือนเดิมนะครับ อาวุธที่คุณสามารถใช้คู่กับเซตนี้เนี่ยก็มีอาวุธเดียวนะครับ ก็คืออาวุธของกอมาการ่านั่นเองนะครับ เพราะว่ามีหลอดความคมสีขาวนะครับ แล้วก็มี damage 210 นะฮะ แล้วก็ยังมี cri สูงมากอีกต่างหากนะครับ โดยตั้งแต่เซตนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมจะแนะนำให้ใครที่มี gem อย่างเช่น Mighty นะครับ หรือว่า Might เนี่ย หรือว่า Crit Boost หรือว่า Handicraft หรือว่า Razor Sharp เนี่ยให้ใส่ไปเลยได้นะครับ เพราะว่าเราควรที่จะเน้นความคมและ cri ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งก็คือ End Game นะครับผม End Game ของ Charge Blade เนี่ยจะไม่เหมือนอาวุธอื่นนะครับ ซึ่งอาวุธอื่นเนี่ยอาจจะมีทางเลือกหลายทางเลือกนะครับ แต่ว่า Charge Blade เนี่ยจะไม่มีทางเลือกเลยครับผม ทุก อาวุธที่เป็น End Game ต้องเล่น Artian เท่านั้นนะครับผม ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาวุธ Artian มันก็ให้ทางเลือกหลายทางเลือกอยู่นะครับสำหรับการที่จะสร้าง build นะครับ ซึ่งก็คือ build ธาตุนะครับ build Raw ที่เป็น meta นะครับ และก็ build สุดท้ายก็คือ build SAED นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่น ulti นะครับผมอย่างที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ ทุก build ไม่ได้หมายความว่าจะเป็น build ที่ดีที่สุดนะครับ คนบางคนอาจจะมีประดับไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนไม่ได้ตามที่คุณใช้งานได้เลยนะครับผม แต่ผมจะแนะนำ skill อย่างนี้นะครับ หมวกของเราจะเปลี่ยนเป็นหมวก Guardian Falker Helm B นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเป็นของ Arc Vulcan B นะครับ ซึ่งคือเสื้อ Arc Well นะครับถุงมือจะเหมือนเดิมนะครับ กางเกงเราจะเปลี่ยนเป็น Gore Coil B นะครับผม และรองเท้าเราก็จะใช้ Gore Grease B นะครับผม เนื่องจากว่าอาวุธ Artian เนี่ยเราสามารถใส่สถานะไปได้โดยที่ไม่ต้องเสีย Raw นะครับ เราก็จะใส่ Paralysis ติดไปด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เราทำให้ติด CC ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เน้นนะครับ Off ของอาวุธ Artian เนี่ยเราจะเน้นเป็น Attack 3 นะครับ หรือ Attack 4 เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ Sharpness หรือว่าความคม 1 นะครับ หรือว่า 2 นะครับ gem ก็จะประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่าจะมีช่องว่างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับใจคนเลยแล้วกันครับว่าอยากใส่อะไร ถ้าเป็นผมผมจะใส่ protection นะครับ เนื่องจากว่า build Raw เนี่ยเป็น build damage ล้วนนะครับ เราจึงจะสามารถใช้ build เนี้ยสู้กับทุก monster ในเกมได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณจะสร้าง build Raw เนี่ย คุณจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอาวุธต่อ monster เลยนะครับ แปลว่าคุณสามารถใช้อาวุธเดียวสู้ได้ทุกอย่างเลยนั่นเองครับ build ต่อมานะครับจะเป็น build damage ธาตุนะครับผม ซึ่งเราจะโฟกัสใน damage ธาตุมากกว่า Raw นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่เหมือนอาวุธอื่นนะครับ Charge Blade build ขวานเลื่อยที่เล่นเป็นธาตุเนี่ยจริงๆมันแข็งแกร่งมากเลยนะครับผมมันมี damage ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ไม่ใช่ monster ทุกตัวนะครับที่จะโดน damage ธาตุแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับไม่เหมือน Raw นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะเปลี่ยนหมวกเป็น G Ebony Helm B นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนถุงมือเป็น G Falker Vambrace B นะครับผม แต่อย่างอื่นเหมือนเดิมนะครับ โดย build นี้เนี่ยเราจะเน้น Burst แล้วก็ Weakness Exploit เข้ามานะครับ โดยจากที่เราเพิ่ม Damage ธาตุเข้ามานะครับ ในคลิปก็จะเป็น Water นะครับ แล้วก็ Coalesce เนี่ยมันทำให้เรามี damage ค่อนข้างแรงมากๆเลยครับผม และเนื่องจากว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ gem crit นะครับ เราก็จะใส่ Master's Touch เข้ามาด้วยนะครับทำให้เรามีความคมนานขึ้นไปอีกครับผม เนื่องจากว่าเราจะเล่นเป็นอาวุธธาตุนะครับ เราถึงต้องเปลี่ยนให้ option อาวุธของเราเป็น Element Boost นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมี Sharpness ด้วยก็ดีนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่า build นี้ก็จะเป็น build ที่เน้น crit เหมือนกันเนี่ย เราจะไม่จำเป็นต้องใส่ crit มาแม้แต่ 1 จุดเลยนะครับผม แต่ถ้าคุณอยากจะ craft Artian เน้น crit มาเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับอาวุธธาตุเพราะว่ามันจะช่วยในการทำให้ crit มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าแล้วแต่คนเลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าอาวุธธาตุเนี่ยมันจะไม่ได้แข็งแกร่งกับทุก monster เราก็ต้องทำธาตุทุกธาตุมาเลยนะครับในการสู้ monster แต่ละตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำน้ำไฟแล้วก็มังกรก่อนนะครับโดยบิวมังกรเนี่ยจะแตกต่างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเราจะโฟกัส skill ที่ชื่อว่า Convert Element มานะครับ skill นี้เนี่ยใช้กับธาตุอื่นไม่ได้นะครับผม มาถึงบิวสุดท้ายของ Charge Blade กันแล้วนะครับ ซึ่งบิวนี้ผมจะแนะนำเป็น SAED นะครับ หรือว่า build ulti นั่นเองนะครับของ Charge Blade นะครับผม ไม่เหมือนภาคกันก่อนนะครับ SAED ในภาคนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับ Impact นะครับ ใช้ได้กับแค่ธาตุเท่านั้นนะครับ เพราะว่า damage ของ skill นี้เนี่ยมันค่อนข้างเบานะครับ แต่ถ้าเราใช้ในโหมดธาตุเนี่ย damage มันค่อนข้างแรงอยู่นะครับผม แต่เนื่องจากว่าเราไม่สามารถ build crit ได้เหมือน build อื่นๆเนี่ย เราจะมีปัญหาเรื่อง damage พอสมควรนะครับ ถ้าหากว่าเราเล่นไม่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำ build นี้แค่สำหรับคนที่อยากจะหาอะไรทำนะครับผม เซตนี้เราจะเริ่มด้วยที่หมวก Guardian Ebony Helm B นะครับผม ต่อมาด้วยเสื้อ Arcwell A นะครับ ต่อไปด้วย Gore Vambrace B นะครับ ถุงมือ Gore B นะครับ กางเกง Gore B นะครับผม แล้วก็รองเท้า Guardian Arcveil A นะครับ charm เราจะเปลี่ยนไปใส่ Chain นะครับผม เพื่อที่จะเพิ่ม damage นิดนึงนะครับคุณสังเกตเนี่ย build นี้จะเน้น Burst เป็นระดับ 5 นะครับ เน้นเป็นพิเศษเลยเนื่องจากว่าเราต้องการ damage มากขึ้นนะครับผม ต่อมาก็คือ Coalesce นะครับที่จะใช้งานได้กับเซต Gore นะครับผม แล้วก็ Elemental Absorption นะครับ ซึ่งจะทำให้เราทำ damage ได้มากขึ้นตาม damage ธาตุที่เราโดนนะครับ ต่อมาเราก็จะใส่ skill ธาตุนะครับ อย่างในตัวอย่างผมจะใส่เป็น Ice Attack นะครับ เพราะผมใช้อาวุธ Ice นะครับ แล้วก็ผมจะใส่ Focus แล้วก็ Load Shell นะครับ เพื่อทำให้เราเติมหลอดได้เร็วมากขึ้น ทำให้เราใช้ ulti ได้บ่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับคุณจะสังเกตว่า build นี้ใส่ Ear Plug นะครับ เนื่องจากว่า skill ulti เนี่ยมันใช้เวลานานในการทำนะครับ เราเลยต้องใส่อะไรที่มาช่วยให้มันออกได้นะครับ ไม่งั้นโดน interrupt ตลอดเลยนะครับ ดู gem ได้ตามนี้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับอาวุธนี้จะบิวยังไงก็ได้ครับ แต่ option ของ Artian เนี่ยผมจะแนะนำแค่ Elemental Boost เท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าคุณหา Element Boost ได้ 5 จุดเลยเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะครับ มันจะแรงขึ้นไปอีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหา 5 จุดให้ได้นะครับ แต่ว่าตอน craft อาวุธเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้เป็น Affinity นะครับหรือ crit นะครับ เพราะว่าไม่งั้น build นี้จะไม่ crit เลยครับ แล้วมันจะเบามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเวลา craft นะครับให้ใช้เป็น Affinity นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมลืมอัดอีกแล้วนะครับธาตุมังกรจะต่างนิดนึงนะครับ เพราะเราสามารถใช้ convert element ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองทำตาม ในภาพดูได้เลยนะครับ แต่การ craft อาวุธอาเทียนก็จะเหมือนกันนะครับผมคลิป build ชาร์จเบลดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามีใครสงสัยหรืออยากรู้หรือว่าคุณมีบิวที่ดีกว่าเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปเลยนะครับผม และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ผมขอฝากกดไลค์และกด sub ให้ด้วยนะครับ ช่องผมเนี่ยเป็นช่องที่เล็กมากๆเลยนะครับ ทุกไลค์ทุก sub เนี่ยจะช่วยให้ผมทำคลิปได้ต่อต่อไปเลยนะครับ มากกว่า 98% ของคนดูไม่ได้กด sub นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะช่วยผมเนี่ยผมขอ 1 ไลค์ก็พอครับผม แล้วถ้าคุณชอบและอยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็กด sub นะครับ แล้วก็คอมเมนต์จะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผมชื่อเรนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย